เกมกับบ่แน่ถ้าบ่คือแล้ว ไข่ได้ไปดองไข่ไข่ ไข่กับผู้ชายขายไข่นะฮะที่ชื่อแท็กเตอร์นะฮะ
ครับ
แท็กเตอร์ผู้ชายขายไข่นะฮะ ไก่พันธุ์โรดไอแลนด์เรดนะฮะขอบคุณแท็กเตอร์นะฮะ ในมือแล้วแผงวะ แท็ก
ครับ
เก็บในมือแล้วแผง
แล้วแผงหรือสองแผงครับ
แผงสองแผงเนาะเลี้ยงตัว
เอ่อ
โอ้มันร้อนนะมันก็เช็ดเหงื่อกวนไม่หล่อนะฮะเวลาออกกล้องนะ
ห่อนครับมันห่อน
ร้อยเท่าไหร่170 170ตัวปะ
80 กว่าตัวครับ
80กว่าตัวโอ้มือละสองแผงปุ่นน่ะ
ครับ
เออ ตัวที่โคกหนองนาด้วยนะฮะเนี่ยคนนี้นะเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยไพเราะหรอก นะฮะ
ครับ
วัยรุ่นไฟแรงนะครับแรงจวดจัด
ครับ
แผงละ100กับคุณแท็กเตอร์นะฮะ ถ้าเป็นผู้หญิงล่ะราคาอะไรอ่ะ
อยู่ที่หน้า
80ไปไหม
อยู่ที่หน้าตาด้วย
ไอ้หลานเลวนะฮะนี่หลานเลวสุดๆเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอเคครับ คนตุ้ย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 สวัสดีจ้าคนตุ้ยนะ คนอ้วนนะฮะ โอ้โห มันปลาหรือคนอะไรเนี่ยแท็กเตอร์ มันตัวใหญ่ยังเลยเนี่ย
โอ้ย
ปลายังไงปลาอีสูตรตัวนี้ปลากระบอก
ปลาไม่รู้ปลาอะไรครับแต่ว่า
กระสูบกระสูบครับกระสูบเขาเรียกกระสูบนะฮะ
โอ้น้ำเมือกออกเยอะเลยครับ
อยู่กับคุณแท็กเตอร์ดิตายยังเนี่ย
ตายแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
เราจะทำเมนูอะไรฮะจุใช่ไหม
น่าจะเป็นลวกจิ้มครับ
ลวกจิ้มลวกจิ้มปลากระสูบนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็
วางลงเลย แมง ไป10 โลหมดแล้วนะแท็กเนาะ
7.5ครับ
โอ้7.5 กิโลนะฮะคุณแท็กเตอร์ฝีมือคุณแท็กเตอร์ไม่ใช่หรอกคุณคงจะไปหาซื้อเอาอยู่ตามขอบสระนั่นแหละรู้
ใช่ครับ
เนี่ยกระสูบกระสูบพี่น้อง โอ้ยจังซอน ปอกระสูบใหญ่หนองบ้านกับแท็กเตอร์แล้วก็ คนอ้วนหลายๆคนนะฮะ อยู่กับคนอ้วนคนผอมก็มีนะฮะ เขาทำอะไรไม่รู้เขาจุเขาจี้เขา จุกันคนอ้วนก็ร้องวิดวิดวัดวัด คนอ้วนเขาอายหุ่นเขา ฮะคนตุ้ยนะฮะปลากระสูบครับพี่น้องกอกเสียสิอัน สี <laughs> สีส้มแหลอันปลาด้วยรักผูกพันสัมพันธ์พิมพ์แสงนะฮะเบอร์9นะฮะ เอาผมนี่แหละครับเอาผมนี่แหละ เอาผมนี่แหละครับ เอาเห็ดเมนูปลากระสูบครับพี่น้อง นะฮะ